นาทีจ้ะพี่น้องเพิ่มนาที บ่เห็นเลยจ้ะช่วงนี้บ่เห็นคุณพองศรีเลยจ้ะ สตอก็ไม่เห็นเนาะไม่แน่ใจเลยว่าจะ เข้ามาได้นะคะพี่น้อง อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปศึกษาดูเนาะก็มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะพี่น้องเนาะ งานเกาหลี ก็ถือว่าคุ้ม ไม่มีเวลาหยุด เดือนหนึ่งเป็นแสนยังมีเลย ที่เกาหลีตอนนี้เริ่มเหมือน จะดีขึ้นแล้วเนาะ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะเนาะมันก็จะเริ่มขยับเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ติดเครื่องมือจัดฟันเนาะวันนี้ ก็หมอจะเข้าเช้านิดนึง ตื่นเย็นนิดมาแป๊บเดียวคุณผ่องศรีคุณเดือน ก็พอดีช่วงนี้ ว่างนิดนึงเนาะมาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวหมอเข้าแล้วเนาะคือว่าค่าแรงเขาเยอะเนาะพี่น้อง ถ้าใครไปได้ก็โอเคอยู่เนาะเพื่อนๆ ฝนตกเป็นหมอของเยนิด แดดจ้ะ ทักทายได้นะคะ ยังไม่เยอะค่ะ มาครึ่งชั่วโมงพอจ้าพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวหมอเข่าจ้ะ กะจะไปมาแล้วพอดีเนาะพี่น้อง บางทีก็เป็นรายชั่วโมงฝนตกใช่ไหมบางที่ก็เป็นรายวัน บางที่ก็เป็นรายเหมารายค่ะเมื่อคืนก็เข้ามานะคุณสุหรีทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าเอาจักน้อยจักน้อยพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นเนาะ บ้านเด้อ อ๋อเพิ่นอยู่แคนาดาเนาะ แม่นบ่ล่ะยี่นิดอ่านผิดบ่ ทุกวันไงออกมาไลฟ์ทุกวัน ถึงจะเป็นยังไงเยนิดก็ไม่นิ่งเฉยเนาะก็จะมาโพสต์ทุกวัน ตอนนี้กลับเข้า ทักทายเป็นกำลังใจให้กันได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นยังไลฟ์อยู่ไหมคุณสุวารีเดี๋ยวยายนิดไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเนาะเพราะว่ายายนิดจะทำงานจ้ะพี่น้องไลฟ์ครึ่งชั่วโมงอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาพักพี่น้องเพิ่นว่า ค่าแรงเดือนละ100,000 กว่าบาทน่ะ ทำได้ไงอ่ะไม่คุณเดือน ตอนนี้หลังจากของยายนิดการเข้าถึงลดลงน่าจะ สวัสดีค่ะ สังเกตดูนะอยู่ที่การเข้าถึงนะพี่น้อง ว่าบางทีคอมเมนต์น้อยแต่ทำไมเหรียญได้ ของคุณผ่องแดง3ช่องใช่ไหม เดี๋ยวก็เขียวจ้ะเราพยายามลงคลิปให้มันสม่ำเสมอ ของเกาหลีเที่ยงแต่แคนาดาจะ3 ทุ่มแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเมื่อคืนก็เข้ามานะคุณสุวารีเนาะเดี๋ยวเยนิดเข้าไปเยี่ยมบ้านเนาะ คือเวลาเราจะพิมพ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ของน้องแดงหมดเนาะยังไม่เยอะเนาะก็ลงคลิปให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆเนาะ แดงน่าจะแดง3 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ที่คุณเดือนเคยถามว่าเขียวหรือแดง เพื่อนๆใครว่างก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะสวัสดีคุณพี่ AI นะคะเปิดค่าการมองเห็นให้หน่อยนะคะ สวัสดี สังเกตดูนะอยู่ที่การเข้าถึงนะพี่น้อง ว่าบางทีคอมเมนต์น้อยแต่ทำไมเหรียญได้ หน้าถนนก็คือถนนนี่คือเงียบเงียบหมดเลยอะ กำลังใจค่ะพี่น้อง มาจักหน่อยจ้ะพี่น้องเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยนะพี่น้องสะสมนาทีจ้า4 เซนหรือ5 เซนนี่แหละ มาดูเมื่อเช้าก็คือเหมือนขึ้นย้อนหลังให้หมดเลยอะ เพราะว่ามัน ขาวแล้วแดงตั้งแต่ตั้งค่าเลยอ๋อ แดงตั้งแต่ตั้งค่าของพี่ผ่องแดง3ช่องอ๋อของยายนิดแดงหมด บ่เห็นเลยจ้าช่วงนี้บ่เห็นคุณพองศรีเลยจ้า สตอก็ไม่เห็นเนาะไม่แน่ใจเลยว่าจะเอ้ยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน <coughs> ไลฟ์เพิ่มนาทีจ้าพี่น้องโอ้ยผมงอก ไลฟ์เพิ่มนาทีจะครึ่งชั่วโมงจ้าพี่น้องเวลาไม่เยอะเนาะ ของคุณผ่องแดง3ช่องใช่ไหม เดี๋ยวก็เขียวจ้าเราพยายามลงคลิปให้มันสม่ำเสมอเข้า ไม่ได้เข้าเนาะช่องอื่นเพราะว่า นี่โดนปิดกั้นนะ จะพิมพ์ตัวหนังสือก็คือรวนไปหมดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เนาะ เมื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เหรียญก็จะเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าการเข้าถึงไม่เพิ่มไม่อะไรก็เหรียญก็จะไม่ขยับพี่น้อง ค่ะ เนาะ เมื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เหรียญก็จะเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าการเข้าถึงไม่เพิ่มไม่อะไรก็เหรียญก็จะไม่ขยับพี่น้องเดี๋ยวเยนิดก็จะลงเนาะพี่น้องว่า จะไปขึ้นไปถูข้างบนก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหลานจะมาหลาน เช้าเนี่ย ดีใจเมื่อเช้าก็คือกลับมาปกติแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ กลับมาปกติแล้วเพราะว่าเยนิด คุณเดือนสวัสดีคุณสุวารีค่ะ ทักทายกันเด้อจ้าพี่น้อง